นี่ถึงบางจุดมาที่รู้สึกถึงขั้นว่าแบบจะไม่ได้เจอลูกอีกแล้ว
มี
โอ้โหบ่อยมากครับบ่อยมากบ่อยมาก
จริงเหรอแปลว่านะถ้าถามตรงๆก็แปลว่าตอนนั้นคิดไปถึงขั้นว่าเราจะตายวะ
ใช่ครับใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
เพราะอาการมันหนักมากหรือยังไงคะ
เราไม่รู้ แล้วก็คือ มันไม่มีวิธีการรักษาที่แบบชัดเจนว่ามันจะต้องยังไงตอนที่อยู่โรงพยาบาลเดียวกันคนรอบๆก็
ไปกันทีละคน
เสียชีวิตไปหลายคนอยู่
คราวนี้เราก็จะถามคุณหมอว่าคุณหมอแล้วห้องข้างๆเป็นไงบ้างคะห้องนี้แย่ลงฝ้ากระจายห้องนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเราก็แบบ เราก็นอยอยู่ในโรงพยาบาลว่าแบบตายแล้วเราเข้ามาอยู่ ICU แล้วเราเหลือเวลาอีกนานแค่ไหน เราจะรักษาหายไหมจะได้กลับไปหาลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีคำถามอะไรเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอนไปเราก็แบบเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะหาย
38 วัน
อยู่โรงพยาบาล38วันเหรอ
เรา ใช่
38 วัน
ถึงแม้อาการเราดีขึ้นแล้วตอนนั้นเหลือน้อยแต่ว่าก็ยังเจอโควิดอยู่ไงจนแบบคิดถึงลูกสุดๆก็ FaceTime แล้ว
แต่มันไม่เหมือนกัน
คุยกันทุกวันแล้วไม่ได้ก็
คือแบบคุยผ่าน FaceTime มันไม่เหมือนกับได้อยู่กับลูกแบบตัว
ให้เขาส่ง
บางทียิ่ง FaceTime ยิ่งแย่
เป็นๆ ใช่แล้วเราก็แบบบางทีก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาแบบ
แย่ใช่ ใช่ บางวันก็ตั้งใจจะไม่คุยเลยใช่เพราะไม่อยากเจอ
ใช่
ค่ะ
หน้าเขาเห็นแล้วก็ยิ่งเศร้า ให้ที่บ้านส่งชุดนอนมาให้ชุดนอนที่เขาใส่แล้วมีกลิ่นเขาอยู่ในนั้นนะ
ใช่
ค่ะ
เรามาดม
ซึ่งนอกจากโควิดแล้วสภาพจิตก็แย่มากถึงขั้นแตะซึมเศร้า
นอนไม่ค่อยหลับนะฮะนอนไม่ค่อยหลับตอนนั้น
ว่า ใช่ ก็ทุกวันที่อยู่ในโรงพยาบาลก็กินยานอนหลับทุกวันจนออกมาจากโรงพยาบาลก็กินอีกทุกวันอีกเป็นระยะยาวๆเลยที่ต้องกินยานอนหลับแล้วมันก็นอนไม่ได้อะไรเงี้ยมันเข้าสู่แบบโหมด panic
อืม
ทุกวันจนแบบเป็นเดือนๆตอนกลางคืนเวลานอนปุ๊บก็จะแบบคิดแต่เรื่องจะตายแบบนอนอยู่บนเตียงแล้วก็จะแบบ กลัวตายกลัวตายแบบ panic อะนอนไม่ได้แล้วก็หัวใจเต้นรัวแล้วก็กลัวตาย panic panic ไม่รู้จะทำไงมันอธิบายไม่ถูกคือมันกลัวเราเหมือนเราเป็นบ้าอยู่คนเดียวพอคนเราเหมือนกับว่าต้องเผชิญหน้ากับว่า your time is here แบบ
อืม
ตายแน่เลยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบหนึ่งก็คือ โอเคทุกคนต้องเจอ แต่ตอนนี้อาจจะถึงเวลาอยู่แล้วก็ได้นะอะไรเงี้ยคือมันเหมือนทำให้เราต้องปลงขึ้นเกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ยเรามันก็ทำให้เราแบบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรายังไม่อยากตายเรายังมีลูกอยู่ที่เรายังอยากกลับไปหาอะไรเงี้ยมันก็เลยจากการยอมรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกลายเป็นสู่ panic ไม่ได้ฉันยังอยากเจอหน้าลูกอยู่มันก็เลยไปกลับตีไปกลับไปกลับเงี้ยจนวันที่เราได้กลับไปหาลูกก็ยังรู้สึก panic อยู่มันเหมือนยังอยู่ในโหมดที่
อืม
mentality ของเรามันยังไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ย
มันช็อกว่า มัน อะไรก็เกิดขึ้นได้คือมันภายในเสี้ยววินาทีมันเราสามารถป่วยได้หรือสามารถแบบหายไปจากโลกนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นก็
ใช่
มันก็จะมีความกังวลอยู่ตลอดเวลาแต่นี่
ใครได้กลับไปหาลูกก่อนกัน
ไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันเลย
อ๋อเหรอ
พร้อมกันใช่เอาพร้อมกันเอา
ใช่ได้กลับไปพร้อมกัน
ค่ะค่ะ
พร้อมกัน
ซึ่งพอหลังจากกลับมาปั๊บ วิธีคิดของเราก็เปลี่ยน เราจะมีความสุขกับสิ่งที่ง่ายขึ้น
จริงจริง
ใช่
ทำให้ยิ่งอยากอยู่กับลูกทุกวินาทีว่างก็อยู่กับลูก
เรา
ค่ะ
แล้วก็ทำตัวให้มีคุณภาพมากที่สุดรวมไปถึงสุขภาพเราต้องดูแลให้ดีที่สุดดูแลสุขภาพ
ใช่
บางทีเราก็ได้รู้ว่าชีวิตมันเปราะบางมากๆ
กินแต่สิ่งดีๆ ใช่ครับ
คือพอเรากลับมาอยู่บ้านแล้วสักพักใหญ่ๆเลยอยู่ๆก็นอนอยู่กับดีแลนแล้วดีแลนเขาก็บอกว่ามัมมี่ตอนมัมมี่กับ daddy ไปโรงพยาบาลทำไมเขาถึงไม่ให้ดีแลนไปเยี่ยมก็ทำให้เราได้เห็นถึงมุมมองของเขาที่แบบอยู่โดยไม่มีพ่อแม่อยู่ที่บ้านแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบยิ่งโอ้โหแบบ สุดๆไปเลยแล้วก็อย่างล่าสุดตอนนี้8 ขวบเขาก็มาพูดกับพี่แมทคืนก่อนว่าแบบสิ่งที่เขากลัวที่สุดเลยก็คือ
อื ม
กลัวว่าวันหนึ่ง you will go away.
อืม
จะไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้
อืม